ทุกอย่าง
ข้าพเจ้าจะทำตามกฎทุกอย่าง
กฎข้อที่ 1
กฎข้อที่ 1
ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นคุณบิดามารดา
ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นคุณบิดามารดา
กฎข้อที่ 2
กฎข้อที่ 2
ไม่ผิดลูกผิดเมียผู้ใด
ไม่ผิดลูกผิดเมียผู้ใด
กฎข้อที่ 3 ไม่กินของไหว้ผี
กฎข้อที่ 3 ไม่กินของไหว้ผี
กฎข้อที่ 4
กฎข้อที่ 4
ไม่ทะเลาะวิวาทในศิษย์ตำหนักเดียวกัน
ไม่ทะเลาะวิวาทในศิษย์ตำหนักเดียวกัน
กฎข้อที่ 5 ไม่ลุมโทรมผู้หญิง
กฎข้อที่ 5 ไม่รุมโทรมผู้หญิง
กฎข้อที่ 6
กฎข้อที่ 6
ไม่เล่นยาเสพติดอันร้ายแรง
ไม่เล่นยาเสพติดอันร้ายแรง
กัญชา
กัญชา
ยาบ้า
ยาบ้า
ผงขาว
ผงขาว
เฮโรอีน
เฮโรอีน
ฟิน
ฝิ่น
ต่างๆเหล่านี้
ต่างๆเหล่านี้
ข้าพเจ้าจะไม่เล่น
ข้าพเจ้าจะไม่เล่น
ไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่เสพ
ไม่เสพ
ถ้าข้าพเจ้าทำได้
ถ้าข้าพเจ้าทำได้
ขอข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง
ขอข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง
ถ้าข้าพเจ้าทำไม่ได้
ถ้าข้าพเจ้าทำไม่ได้
ขอข้าพเจ้ามีอันเป็นไป
ขอข้าพเจ้ามีอันเป็นไป
ไร้ที่กิน
ไร้ที่กิน
ไร้ที่นอน
ไร้ที่นอน
ไร้ที่อยู่อาศัย
ไร้ที่อยู่อาศัย
อยู่เยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน
อยู่เยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน
ถ้าข้าพเจ้าทำดีแล้ว
ถ้าข้าพเจ้าทำดีแล้ว
ใครคิดดีกับข้าพเจ้า
ใครคิดดีกับข้าพเจ้า
ขอให้มันเจริญรุ่งเรือง
ขอให้มันเจริญรุ่งเรือง
ใครคิดไม่ดีกับข้าพเจ้า
ใครคิดไม่ดีกับข้าพเจ้า
ขอให้มันมีอันเป็นไป
ขอให้มันมีอันเป็นไป
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
จับพานขึ้นมา ก้มหัวลง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิตาริยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโพนิรัมตรังสัพพะกัมมังประสิทธิเม โอมอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มีได้สำเร็จพระอาจาริยะพึงให้เสร็จแล้วด้วยส่วนนี้ อัคระมะเลโสโสมะเรมะมะนะคบอยู่หัวนะจบเพดามาปิดทวารทั้งเก้าสังวิทาปุกะยะปะนามะอุทังอัตโถโทอุทังอัตปิตตะภะวะเหอิติปรมิตาติงสายติสพายมคตาอิติโพธิมนุษย์ปัตโตอิติปิโสจะเตนะโม สาธุโอมกูจะครอบฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบพระสมุทรและสายสิญจน์กูจะครอบพระอาทิตย์แลพระพรหมกูจะครอบพระยมแลพระการกูจะครอบเท้าจัตุโรกบาลทั้งสี่กูจะครอบทั้งตัวมึงคือลูกพระพิราทางครูใช้ครูเลขครูมนดลแลจาดนจงจะได้ไปจากตนมึงโอมปฏิทิแก่มึงสวาหะสวาโหม